สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมีอะไรดีๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับผมเกี่ยวกับสายฟรีนะครับผมหรือน้องๆคนไหนที่อยากได้รายได้เสริม หรือไม่มีเพชรนะครับผมอยากได้ชุด Booyah Day นะครับชุดระดับตำนานชุดที่2นะครับผมแบบฟรีๆเลยนะครับผมหรือไม่อยากได้หรือจะเอาเพชรไปทำอย่างอื่นนะครับผมคลิปนี้นะครับผมตั้งใจดูตั้งใจฟังนะครับผมบอกเลยว่ามันดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมเดือนใหม่ก็มีสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับผมเป็นทางด้านของหมักฮอชมาคิงควีนนะครับผมประมาณนี้เลยนะนี่ดูนี่เดินเดินไอ้ทุบเป็นไง โคตรเอาดูดิอลังการมากไอตอนแรกอะพี่คิดว่ามันสู้กับอะไรสักอย่างที่จริงอะมันเป็นสู้กันเหตุการณ์จำลองนะครับผมคิดว่านี่ skin รถแต่ไม่มี skin รถนะดูดิ เวอร์เวอร์วะเวอร์ม้านี่น่าจะแบบ อ๋อเล่นหมากฮุดเล่นหมากรุกกันนะครับผมโอเค ประมาณนี้ขอเสียเวลากับตรงนี้คร่าวๆนะครับผมขอเลื่อนดูแบบด้วยความเร็วเลยนะครับผมนี่เลยด้วยความเร็วเลยนะครับผมนี่ผมไม่มีอะไรมากมาย ก็ซื้อเก็บไว้เฉยนะครับผมก็ใครที่อยากเป็นพวก499เลื่อนขั้นเดี๋ยวมันก็มีลดราคานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูลุยกันต่อเลยนะครับผมกับ Booyah Day นะครับผมเป็นชุดระดับตำนานเลยชุดระดับตำนานชุดนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเปลี่ยนสีได้4สีเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีม่วงเลยนะครับตาม rank เลยนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีทางด้านของการ top up อีกนะ top up รับท่าทางโง่ๆนะครับผม <laughs> ไปว่าท่าทางดูดิแบบมันโคตรกระหล่องป๋องอะหรืออะไร คืออะไรวะนะ อะไรไม่มีความอยากได้เลยเป็นท่าทางแบบสีฟ้านะหลอกลวงมากเลยนะครับผมโอเคช่างหัวมันไปนะครับนี่เลยเป็นชุดนี้เลยนะครับหอคอย Booyah นะครับผมซึ่งรอบนี้จะมาในรูปแบบของ5เหรียญเลยหอคอย5เหรียญนะครับผมซึ่งจะมีเอฟเฟกต์เมื่อสังหารจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะกับชุด Booyah นะครับผมโอเคและสำหรับคนที่อยากได้แบบฟรีๆนะครับผมไปสุ่มไม่มีเงินเติมเพชรขอแนะนำนะครับผมก็คือแบบว่ามันจะเป็นแบบการแจกนะครับแจกทางด้านของบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยนะครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับแล้วก็บัตร TrueMoney ไปเติมเกมแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการเติมด้วยบัตร TrueMoney อีกเครื่องนึงแบบฟรีๆนะครับผมตุ้ม นี่เรียบร้อยมาแล้ว500เพชรนะครับผมแต่ไม่ใช่แค่500เพชรนะครับผมมันจะพุ่งไปประมาณ 2,500 เพชรนะครับผมมันจะเก็บไว้เพราะว่าพี่นี่จะเป็นคนที่เติมแบบเป็นรายเดือนนะครับผมก็คือมันคุ้มมากเลยนะถ้าเกิดเรามีบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเอามาเติมเกมแบบนี้นะครับผมก็ชิวๆเลยเห็นมันมีสิทธิประโยชน์อะไรอีกมากมายนะและสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากได้บัตร TrueMoney แบบฟรีเติมเกมฟรีๆหรือหาเงินใช้หาเงินเที่ยวหาเงินเติมเกมนะครับขอแนะนำแอปนี้นะครับตั้งใจฟังนะครับหารายได้เสริมได้ด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่เลยมันเป็นแบบนี้นะครับและขั้นตอนการแลกครับเราก็จะได้บัตร TrueMoney จากเกมนี้นะครับแล้วกดแลกแบบนี้เลยเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดนะครับอยู่ใน Play Store ซึ่งมันคือ Happy Dummy นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับเก็บ coin ทุกวันเล่นเชิญเพื่อนอะไรเงี้ยคือเก็บ coin ให้เยอะที่สุดนะครับผมเดี๋ยวพี่มาสอนแลกนะครับสอนเล่นด้วยครับผมเล่นเล่นมันก็ปกติมันเป็นเกมพวกเกมไพ่เพนอะไรเงี้ยครับผมก็คือมันอยู่ใน Play Store นะมันไม่ใช่การพนันนะครับผมเราไม่ต้องเติมก็ได้เราก็มาสร้างรายได้เสริมแบบนี้นะครับผมนี่เลยยกตัวอย่างสังเกตที่ coin นะครับผม coin ตอนนี้เราเก็บมาก็คือการเช็คอินมั่งเล่นกิจกรรมของเกมมันจะมีกิจกรรมด้วยนะครับผมกิจกรรมของเกมมันนะก็คือเก็บ coin สะสม coin นะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็นำมาแลกข้างล่างเนี่ยแลกบัตร True Money นะครับผมแต่สำหรับคนที่เข้ามานะครับผมอยากได้ coin เพิ่มไปเลยนะครับผม 1,000 coin นะครับผมและสำหรับคนที่กดนะครับผมฟังนะครับฟังดีๆสำหรับคนที่อยากได้ 1,000 coin เลยนะครับผมแล้วก็อยากได้ coin เยอะๆนะครับผมขอแนะนำนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับโค้ดเชิญนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมซึ่งใครที่กดโค้ดพี่นะครับผมก็จะได้ coin ไปเลยนะครับ 1,000 เล่นทุกวันเล่น7วันแรกเล่นทุกวันนะได้เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับผมแล้วก็เชิญเพื่อนเยอะๆมาสังเกตที่ coin นะครับผมเดี๋ยวพี่ทำการสอนการแลกสำหรับคนที่สนใจนะลิงก์อยู่ด้านล่างกดนี้ได้ coin 100 coin ไอ้ 1,000 coin เลยนะสำหรับคนที่กดนะครับผมสนใจนะโอเคประมาณนี้เลยกดติดไว้ติดเครื่องไว้ไม่เสียหายนะครับผมโอเคไหมนี่เลยสำหรับคนที่ไม่มีแอป True Money Wallet นะครับผมก็กดเป็นเติมเงินมือถือนะครับผมอันบนเลยนะเดี๋ยวพี่กดให้ดู ซึ่งกดเข้าไปนะครับผมเนี่ยมันจะมี3อันใช่ไหมแต่เกิดเราไม่มี True Money Wallet ก็เอาอันบนนะครับใส่เบอร์เราเราก็เติมเป็นเงินนะครับผมเติมเข้าไป 11,500 อะไรประมาณนี้ก็คือ 15,000นี่ก็คือจะเป็นเงินนะครับก็สามารถเติมเกมได้นะครับผมหรือคุยกับแฟนก็ได้อะไรอย่างนี้หรือโทรเติมเน็ตอะไรก็แล้วแต่เนาะ สำหรับคนที่มี True Money Wallet สำหรับช่องที่2นะครับจะเป็นการแลกบัตร True Money นะครับซึ่งตอนนี้ของหมดแต่พี่กด 1,000 ไป1ใบนะครับมันก็หมดมันจะมา 10 โมงเช้านะครับผมแต่ถ้าเกิดมันมีมันจะขึ้นเป็น CC แบบทางด้านซ้ายมือที่พี่ให้ขึ้นให้ดูนะครับผม ไม่ต้องเสียใจหมดก็เล่นแลกวันใหม่นี่ก็คือประวัติการแลกของพี่นะครับแลกเยอะไหมเยอะไหมเนี่ยก็แลกประมาณนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เดี๋ยวพี่จะคัดลอกเลขบนสุดนะครับผมแบบนี้เลยสำหรับคนที่มี coin เยอะนะครับก็แลกแบบนี้แล้วก็เอาเลขบัตร True Money นะครับไปเติมใน True Money Wallet แบบนี้ในแอปมันก็ได้นะครับผมหรืออยากเข้าไปในของเว็บ Garena นะครับเติมเกม .com นะครับผมนี่เลยไอเทมเกมนะครับก็สามารถใส่เป็น True Money Wallet ID เราได้เลยนะครับผมหรืออยากจะไปซื้อของในเซเว่นนะครับผมก็เติมเข้า True Money Wallet แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมได้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นเงินเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องเสียอะไรแค่ใช้ coin แลกบัตร True Money นะครับผมก็จะหารายได้เสริมกับน้องด้วยนะครับผมโอเคไหมหรือจะไปเติมเกมนะครับโอเคสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมจะได้เลยสตาร์ทนะครับผม 1,000 coin นะครับผมก็เล่น7รอบ8รอบอะไรแล้วแต่มันบอกนะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอย่าลืมกดกันเยอะๆนะก็จะมีเพจแบบพี่เนี่ยเห็นปะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลย ชุดนี้นะครับผมบอกเลยนะที่พี่ได้มาครั้งที่แล้วก็เพราะแอปนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะอยากได้เพชรแบบฟรีๆได้บัตร TrueMoney แบบฟรีๆนี่ครับผมเอามาเติมเกมแบบฟรีๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยชุดเท่ๆแบบนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนสีได้4สีนะครับผมมีท่าทางแสดงโอ้โหมันโคตรคุ้มเลยนะครับผมบอกเลยนะโอเคแล้วพี่มีหรือยังเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะก็จะเป็นทางด้านของชุด Booyah Day นะครับผม Booyah Day Booyah Day ซึ่งบอกเลยโคตรเท่นะครับผมเท่จริงอันนี้เท่จริงอ้าวมาอีก100เห็นไหมพี่ก็แอบกดอยู่เครื่องนั้นนะ <laughs> ก็มันมีบัตรทรูเยอะอะเนาะโอเค <coughs> มาดูนะครับผมสำหรับการเติมของพี่แบบคุ้มๆนะครับผมก็คือเติมแบบนี้เลยด้วยบัตร TrueMoney จากแอป Happy Dummy ที่ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็เช็คอินทุกวันทำกิจกรรมเกมเก็บ coin สะสมมาเรื่อยๆนะครับผมครบ 32,000 15,000แล้วก็แลกเป็นบัตร TrueMoney มาเติมเกมอย่างเงี้ยเห็นไหมชิวๆเลยนะก็มีเพชรธรรมดาเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนร่างดีกว่า ปริ้งเรียบร้อยนะครับผมเอ้ามีแล้วมีตั้งนานแล้วนะครับผมดูสำหรับคนที่ติดตามพี่ก็รู้ว่าพี่มีชุดระดับตำนาน2ชุดเลยนะครับผมนี่เลย Booyah Day นะครับผมซึ่งบอกเลยว่า ชุดมันดีนะครับผมมันสามารถเปลี่ยนแปลงสีได้นะครับผมมีท่าทางแสดงเอฟเฟกต์โอ้โหแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างนะครับผมเนี่ย นี่เลยนะครับผมสีก็เป็นประมาณนี้มีท่าทางเห็นไหมมีตีลังกาแบบท่าทางมันเวอร์อะ เห็นไหมก็เท่ๆมีท่าทางเปิดตัวมีท่าอัญเชิญนี่ท่าทางเปิดตัวนะครับผมเปิดตัวก็ประมาณนี้เลยนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมบอกเลยนะครับโอกาสมันมาแล้วนะครับผมก็คือแต่พี่คิดว่ามันมาเร็วไปปะ มันมาปีละครั้งมันเพิ่งมาเมื่อตอนเดือนไหนวะ ก็งงเหมือนกัน <laughs> มันมาเร็วไปปะช่างมันนะครับผมอันนี้เปลี่ยนสีได้นะครับผมนี่เห็นไหมสีม่วงสีแดงสีฟ้าอะไรกันเงี้ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วว่า สำหรับ ID พี่นี่หมดไปประมาณตอนนั้นประมาณสัก 2,600 นะครับผม 2,000 กับ 3,000 เพชรนะตอนนั้นสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ชุดแบบนี้นะครับสำหรับสายฟรีก็อยากได้นะเชื่อพี่ดิ ลิงก์อยู่ด้านล่างก็คือไม่อยากได้ก็เดี๋ยวไปซื้ออย่างอื่นซื้อ skin ปืนอะไรก็ได้หาได้เสริมนะครับผมบอกเลยนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะไปจัดการเลยนะครับผมก็ กดลิงก์ด้านล่างเสร็จปุ๊บแล้วก็โหลดมาแล้วก็เช็คอินทุกวันเล่นทุกวันอะไรเงี้ยก็คือมันก็เก็บ coin สะสมก็คือโหลดติดไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผม มันเป็นแอปไม่ใช่การพนันนะคือมันอยู่ใน Play Store นะมันถูกกฎหมายนะครับผมบอกเลยถ้าเกิดเป็นแอปติดตั้งนอก Play Store นี่ก็คือพี่ก็ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าพี่ก็เอามาเติมจริงๆเติมให้ดูนะครับผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 6,400 เพชรนะครับผมซึ่งเราต้องรับรายวันแบบนี้ไปเรื่อยๆและถามว่ามันไม่คุ้มกว่าเหรอคือเราเติมไปสมมติ300 ทูเงี้ย300 True Money นะครับผมหรือ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รับไป 2,500 เพชรอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกว่าหรอครับผมก็คือเราไม่ได้ใช้อะไรนานๆเราอยากได้ไอเทมเราก็ซื้อนะครับผม ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับผมเนี่ยอันเนี้ยสำหรับน้องที่ไม่อยากเติมเป็นรายเดือนน้องอยากได้ท่าทางโง่ๆเลยเนี่ยอ่ะประมาณนี้นะครับผมที่พี่เรียกท่าทางโง่ๆเป็นท่าทางระดับสีฟ้านะคำอะไรคืออะไร499โคตรเปลืองเปลืองจริงบอกเลยนะครับผมโคตรเปลือง อย่าพลาดนะครับผมมันเป็นกับดักนะครับผมบอกเลยนะครับผมไม่ต้องไปเติมรายเดือนอ่ะดีเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นนะครับผม ก็กิจกรรมตัวนี้นะครับผม Why not นะครับผมก็คือเล่นไปเป็นกิจกรรมขั้น Free Fire World Series เฉยหมดวันที่ 8 เนาะนี่ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายก็คือ skin แค่ระเบิดสวย skin รถอะไรเงี้ยก็มีชุด Wi-Fi ชุดสกอตอะไรเงี้ยคือปกติของมันนะครับผมก็เป็นกิจกรรมขั้นเวลาเฉยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยนี่กิจกรรมฟรีใส่ชุดให้หลุดโลกนะครับผมนี่เลย The Battle Explorer นะครับผมตอนแรกก็อ่านผิดอ่านถูกไปสะกดมาถูกแล้วนะครับผมแล้วก็โหมดซอมบี้นี่ก็สนุกดีนะมันสามารถเปลี่ยนแปลง skill ได้เยอะแยะมากมายสนุกดีสนุกดีนะครับผมโอเคเมื่อกี้เราได้ตั๋วอะไรมานะ ตั๋วเพชร1ใบใช่ไหม เดี๋ยวเรามาสุ่มเล่นๆสักทีหนึ่งนะแล้วก็จะไปแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากมีเพชรเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร True Money ที่เขาแจกฟรีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเช็คอินทุกวันแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะมันหารายได้เสริมได้นะครับเติมเกมโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยนะครับผมไม่ต้องใช้เงินตัวเองนะครับผมเล่นเกมอีกเกมให้เกมเติมเงินอีกเกมหนึ่งโหสบายตัวเราตัวเราก็เทพครับโอเคอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเจอกันครับผม